นเออสวย สวย สวยต้องงี้ มันต้องอย่างนี้พี่ ไปทีละพันอย่างนี้นี่ เอาคูณสามสิบโชว์ทำโชว์แปดพันพี่แปดพันเออ เออแปดพันโอ้ยขยี้ตามองดิ โอ้ยมือ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล ฮัลโหล test หนึ่งสองสามอ้าว สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว แตงดองตองแดงคนเดิม เออ มาเราอยู่กับเกมวิถีแห่งกินเรนนะครับพี่กิเรนนะ เออ รอลิงก็จะไปรอเรือรอเรือก็จะไปรอลิงไปดูกันเลย มาไม่พูดท่ามทำเพลงแล้วขออภัยที่รั่วจังหวะเมื่อกี้นะฮะ อัตราการจ่ายเงินรางวัลของเขานะเป็นยังไงนะ เออ แหมผมจะเป็นเซียนลามกอ่ะ จะเรียกกบออกมาส่องฉาย เอ้ยเฉิดฉายนะส่องฉายอะไรมันไปทั่วแล้วผมอ่ะ ขอไปที่เบสสิบบาทก่อนนะพี่ เบสสิบบาทนะ นี่จุดประสงค์เราคืออันนี้นะ เออ เออ ผมจะมาล่ามันนะ ไป ขอล้างหน้าด้วย สิบหมุนหรือสามสิบหมุนก่อนไปสิบหมุน เฮ้ย ไปกดออกมา เอา เอา เออ เอา เอากดออกที่ไหนมันเขาเขาเรียกเป็นสูตรนะพี่ เออเขาเรียกเป็นสูตรเขาเรียกเป็นสูตร เออเขาเรียกเป็นสูตรนะเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้พลาดนะเขาเรียกเป็นสูตรมาเขาเรียกเป็นสูตรพี่ อุ้ยอุ้ยเขาเรียกเป็นสูตร เออเขาเรียกเป็นสูตร จังหวะนี้ จังหวะนี้มาได้ยังไง เออ เป็นไงล่ะเขาเรียกเป็นสูตรนะ อย่าลืมนะ ไปแหละปุ๊บปั๊บ เออ เป็นไงอ่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลยปุ๊บปั๊บไปปุ๊บปั๊บไปเลยครับ ไม่ต้องกดแล้วพอแล้ว เออ มาสองบาท แหม เฮ้ย เออสวยสวยอุ้ยเรือทองเกือบเข้านะพี่ เออโอ้ยเต็มหน้าอย่างนี้ เต็มหน้าอย่างนี้มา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 ลูกจ๋ามามากินเลนมา มาให้พ่อมาลูกมาเออให้มันรู้ซะบ้างว่าใครคือพญากินเลนมาดิมาดิเออสวยสวยเอ้า scatter จะเข้าฟรีไหม scatter จะเข้าฟรีไหมเออสวยสวยมันต้องนี้ต้องนี้ดิจัดไปดิไปดิแหม scatter ไม่เข้าฟรีนะ scatter ไม่เข้าฟรีนะ เราหมุนไปทีละอันดีกว่าพี่เราหมุนไปทีละอันดีกว่าอ่ะตังเราเราขอเสียด้วยมือของเราเองไป ไป เออสวยพี่อ่าวิถีแห่งกินเลนมามาทำให้รู้จัก เออเออเรียกผมว่าพญากินเลนดิเออเออเรียกผมว่าพญากินเลนมา มา ไป เอาอีกได้อีกไหมได้อีกไหมโอ้โหนึกนึกว่าจะได้อีกนึกว่าจะได้อีกงั้นเราไปซื้อกันเลยซื้อเริ่มต้นที่ไปเบสยี่สิบผมขอ สามสิบไปขอเปิดเปิดหน้า เอออย่างนั้นแหละ แล้วเราจะไปซื้อกันต่อเลยเราล่าซื้อกันนะเคเต็มหน้าขอเหรียญได้ไหมขอเหรียญลงมาหน่อยขอเหรียญลงมาให้หน่อย อืม ฮึบ แหม โอ้ยสองพันหกหนอหนอ จัดปุย โอ้ยโอ้ย ต่อเนื่องกันเลยนะพี่ห้าสิบเราจะพอไหมห้าสิบเราจะพอไหมอุ้ยถูกไปถูกไป เอาเอาแบบไม่เหลือตังค์อ่ะ ไม่เหลือตังค์หน้าตักอ่ะเออ เออไปดิ ปุ๊บหกพันเนี่ยเหลือสองร้อยไปดิต้องอย่างนี้พี่ต้องอย่างนี้เสี่ยงดวงไปเลยเสี่ยงดวงไปเลย ฮึบ เฮ้ยยังไง เออยังไงยังไง ยังไง มา เลนพ่อเลนลูกพ่อ ยาวไป เออยาวไปดิ มามา ฮึบ แหมไม่ทำให้ผิดหวังนะเกือบเกือบโดนด่าแล้วนะกิเลนนะเออมาอีกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเรียงเรียงเอาหัวพาดเตียงเอาขาพาดบ่านะพี่ เออเป็นไงอ่ะ มาเป็นราม เอ้ยยังไม่คูณให้หน่อยเหรอแหม่ เออไม่คูณให้หน่อยง่ายวะ เสียใจว่ะไม่น่าซื้อหกพันเนี่ยเออน่าจะถอนตั้งแต่ทีแรกแม่ง มา อุ้ยหกพันคืนมาขอหกพันคืนมาหน่อย อะไรวะ เอ้ยขอหกพันคืนมาหน่อยดิพี่ เสียใจเออแต่ no สน no care นะ มาเพื่อท่านผู้ชมมาทำได้อยู่แล้วเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วต้องให้กระเตื้องนะต้องให้กระตุ้นเออโอ้ยหกพันแล้วพี่หกพันคืนมาแล้วหกพันคืนมาแล้วไปต่อไปต่อ ไปต่อมาไม่พอเราจะไปต่อเออมาดิมาดิสี่หมื่นสุดท้ายเออเอออย่าไปหยุดอย่าไปหยุดหมื่นสามไปแล้วนะพี่หมื่นสามไปแล้วนะเออมาอีกมาอีกวู้ แหม จัดไปครับหมื่นสี่เนาะเนาะ ไปคูณยี่สิบเอ็ดขอคูณสามสิบโชว์ท่านผู้ชมหน่อยได้มา เออ มาดอกละพันดอกละพันเออสวยสวยสวยต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้พี่ไป ทีละพันอย่างนี้นี่ เอาคูณสามสิบโชว์ท่านผู้ชมอุ้ยแปดพันพี่แปดพันเออเออแปดพันโอ้ยขยี้ตามองดิโอ้ยหมื่นรู้จักแตงดองทองแดงนะเออมาดิ มาดิสองคนสุดท้ายสองคนสุดท้ายทำให้ผิดหวังเปล่าทำให้ผิดหวังเปล่าแตงดองทองแดงมา ราชาแห่งกิเลน เออราชาแห่งกิเลนทำไง ทำไงเออที่สุดท้ายที่สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะที่สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะแหมท้ายสุดจนได้พอแค่นี้พี่ผมพอแล้วพอใจแล้วเออ